กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของคุณลุงส่งนะคะ คุณลุงส่งนี่ก็แตกปังๆ เลยนะคะ คันเว้าคนละคลิปนี่มัน โอกาสเว้าชี้แจงในแต่ละเซียนละเซียนนี่มันจะหลายกว่ากันเด้พี่น้อง คันถ้าเว้าร่วมกันนี่โอกาสชี้แจงมันได้น้อยค่ะพี่น้อง แล้วก็บุคคลที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่รู้ไม่เข้าใจว่าแต่ละเซียนนี่มีความชัดเจนแต่ละบุคคลแบบไหนนะคะพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเว้าเซียนไผเซียนมันอยู่นะคะ เพื่อความชัดเจนในตัวเลขแล้วก็ในตัวเซียนด้วยนะคะพี่น้อง อาจารย์ลุงส่งนี่ทุกคนก็รู้กันดีนะคะ ว่าเป็นแนวทางมาแบบใดเนาะค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งกับตัวเลขแนวทาง เฮากลับมาเว้ากันก่อนว่ามื้อนี้เป็นวันหยัง มื้อนี้เป็นวันอังคารที่ 30 กรกฎาคม 67 ค่ะพี่น้อง ตัวเลขมันจะมาของมื้อวันที่ 31 นะคะ แต่เมื่อคืนนี่ 29 กรกฎาคม หวยลาวแตกปังๆ นะคะ ของลุงส่งก็ได้เนาะ แต่แตกในรูปแบบลักษณะแตกวิ่งนะคะ แตกวิ่ง 9 แตกวิ่ง 0 นะคะ วิ่ง 9 นี่ก็เป็น 6 ตัวหน้า วิ่ง 0 ก็เป็นชุด 6 ตัวหน้า แล้วก็ 2 วิ่งล่างนะคะ แล้วก็ยังมีแตก 5 วิ่งอีกนะคะ วิ่ง 5 นะคะ มันแตก 75 เนาะ 40 0475 เนาะพี่น้อง ตัวหน้ามัน 09 0475 นะคะ เลขที่มันออกเมื่อคืนเนาะค่ะ แล้วก็อาจารย์เพิ่นนี่แตกตัวหน้าเด้เมื่อคืนนี่เนาะ เดี๋ยวจั่งค่อยไปเบิ่งดีเอ คันอยากเบิ่งอีหลีก็ได้เนาะ แต่ว่าเฮาเว้ากันก่อน ปกตินี่ลุงส่งนี่จะแตกสามตัวสี่ตัวแตกนะคะพี่น้อง แตกบนแตกล่างบาดสิเป็นไกวันยองบางบัดนี้พี่น้อง ยามเอาเงินกับปันเอาอึ่ง ยามเสียก็เสียปันเอาอึ่งคือกัน ยามมันบ่เข้าเนาะ ถ้าเข้าทุกงวดทุกงวดนะบ่พี่น้องเอ้ย บ่อึดเงินใช้นะคะ ลุงส่งก็จะบ่อึดเงินใช้ <laughs> นะคะ เบอร์โทรลุงส่งก็เคยขึ้นให้แล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็หมายเลขบัญชีก็โทรมาเอากันไปหลายแล้วนะคะ จวดจาดฟาดบึ้มกันแล้วตอนสี่ตัวแตกเนาะค่ะ แจ้งกันแล้วไปเนาะ อันผู้ใดโอนเงินให้พ่ออันลุงส่งแล้วบ่ทันได้แจ้งก็บอกเพิ่นแหน่เด้อค่ะ 1,000 อาจารย์บ่กล้าใช้นะคะ ถ้าแจ้งแล้วก็บอกซ้อเขียวด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพูดให้นะคะ จะบ่ต้องไปประกาศเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังอีกนะคะ ถ้าได้แล้วเคลียร์กันจบแล้วก็ทักมาแหน่นะคะ จะเป็นลาวเป็นไทยเป็นอะไรฮานอยก็ตามนะคะ ปกติอาจารย์ก็จะลงฮานอยอยู่นะคะ เราก็แตกปังๆ กันไปหมดนะคะ แต่ว่าเลขนี่มันก็มีเทื่อเข้าเทื่อหลุดเนาะ บัดมานก็มาจวดจวดลวดลวดเดียวยาวจวดจวดเลยเด้พี่น้อง บัดสิบ่มาบัดนี้หลบหางหนี บัดแม่นบ่มีหางแล้วล่ะ ไปแบบบ่สั่งเลยนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวก็บ่มีหยังพี่น้อง นอกจากตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ แต่ละมื้อบ่มีหยังดอก เว้าตายแต่เลขนี้อยู่นี่แหละพี่น้อง คันบ่เว้าเลขก็จักสิเว้าหยังเนาะ ให้เว้าพื้นคนก็เว้าบ่เป็นนี่แหม เฮาหากินทางนี้ เฮาเฮ็ดทางนี้ เฮาก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ บ่ว่าไผล่ะพี่น้อง ถ้ามีหน้าที่อันใดก็ตามให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ หน้าที่ของเจ้าของก็คือหน้าที่ของเจ้าของ ทุกคนเกิดมารับผิดชอบไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะ งานไผงานมัน ผู้นี้นึ่งข้าว ผู้นี้ล้างถ้วยแม่นบ่ ผู้นี้ตักน้ำ หน้าที่ไผหน้าที่มัน บ่ต้องแย่งกันเฮ็ดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปว่าให้กันนะคะ ตื่นขึ้น มึงบ่เฮ็ดเวียก กูเฮ็ดเวียก กูลุกก่อน มึงเฮ็ดรุ่นอยู่หั่น ห่วย แบบนี้ได้ตีกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าเกี่ยงกันนะคะ งานหยังก็ซ่าง อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังซื่อๆดอกว่า สำหรับผู้ใดมักเว้าดูเนาะ เกี่ยงหมู่ คือจั่งอันกรรมกรคือกันละ มึงก็เป็นกรรมกร กูก็เป็นกรรมกร มึงก็ไปเก็บขี้ปูนทำไม อันนี้ก็ไปเก็บอันอิฐไม้เพิ่นทำไม แม่นบ่ หน้าที่ไผหน้าที่มัน กรรมกรก็จริงอยู่ แต่มันแยกงานได้นะคะ มันแยกงานได้นะคะ ผู้นี้ก็ไปหน้านี่ ผู้นี้ก็ไปหน้านี่นะคะ ก็เหมือนคนเราทุกคนแหละค่ะ ให้รู้จักหน้าที่ของตัวเองนะคะ ซ้อเขียวก็จะพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ณ โอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณครูบาอาจารย์ทุกคู่ทุกคน ทุกเซียนทุกสำนักค่ะ ที่ให้การไว้วางใจซ้อเขียวได้ดีเสมอมา ให้มาวางตัวเลขลงสู่ช่องเพื่อเป็นการแนะนำแนวทางเสนอแนวทางให้กับพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ให้การสนับสนุนและต้อนรับซ้อเขียวด้วยดีเสมอมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์เป็นโศกเป็นเรื่องอะไรก็ตาม พี่น้องคอยให้กำลังใจซ้อเขียวด้วยดีเสมอมาอีหลีพี่น้อง กำลังใจดีทุกสิ่งอย่างก็ต้องดีตอบนะคะ ให้กำลังใจบ่ดีเฮ็ดหยังก็บ่สำเร็จค่ะพี่น้อง มันไม่มีกำลังใจนะคะ เงินทองบ่มี เฮามีกำลังใจ มันก็ยังมีพลังมีแรงสู้ต่อไปเนาะพี่น้อง ขนาดคนป่วยอยู่ก็ยังฟื้นขึ้นมาย้อนกำลังแรงใจเนาะค่ะ ให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมาแบบนี้น่าจะถูกปังๆกับซ้อเขียวมั่งนะคะ แตกสามตัวมั่ง สองตัวมั่งนะคะ รัฐบาลไทยรอเอาของซ้อเขียวมื้อวันหวยออกเด้อ ยามมื้อเช้าแต่เช้าเด้อพี่น้อง เลขธูปค่ะ แตกทุกงวดนะคะ ไม่มีวันไหนไม่แตก แตกทุกงวดนะคะ แต่แตกสองตัวเด้อค่ะ บ่ได้เจาะจงให้สามตัวที่บอกว่าแตกสองตัวนะคะ มันมาสามตัวให้ไปสองตัวค่ะพี่น้อง ตัดเล่นเอา อย่าไปเล่นสามตัวค่ะ มันบ่เข้านะคะ แต่ถ้าจะกันไว้ก็เล็กๆน้อยๆ พอได้ฟังเนาะค่ะ เฮาก็แนะนำเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆ มันก็อาจจะหลุดก็ได้ เพราะว่าคุเทื่อมันเข้ามาแล้ว งวดนี้มันอาจจะหลุดจั่งซี้ เฮาก็บ่รู้เนาะ ไม่มีใครการันตีได้นะคะ พี่น้อง เอาไว้ให้เป็นพิจารณา ให้เป็นแนวทางซื่อๆ ดอกนะคะ อย่าหลงเชื่องมงายจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเงินเฮาเด้นะคะ บัดเบิดก็เบิดเฮาแหม บัดบ่ถืกก็แม่นเฮาหาใช้หนี้เนาะ บัดถืกแล้วแล่นมากินนำแตกเองๆ จักมาแต่ไสแหน่พี่น้องป้องปายพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะถืกรางวัลที่ 1 คนบ่เคยมาก็มา คนด่ากันแฟ้งๆ ผิดกันอยู่ก็กล้ามา บัดนี้มาหยัง มาขอขมา มาขอโทษเด้อตั๊ว เอา คนเฮามันเป็นจั่งซั้นเด้ คันเขาบ่รวยจักเทื่อก็เหยียบย่ำเขาอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เหยียบกันอยู่หั่นล่ะ จมดินไว้หั่นล่ะ โอ้ย ภาษาจั่งซั้นจั่งซี้ แม่นบ่ ทุกข์ยากปากหมอง เขามาขอเกลือก็บ่ได้ ขอบักขามข้างบ้านก็บ่ได้ ขออันข่าตะไคร้ก็บ่ได้ แพงหลายพี่น้อง เขาไปขอน่ะ ผู้เขาบ่มีก็ให้เขากินนำแหน่ เห็นว่าก็ได้ บักฮุ่งบักเขืออันใดขอกันได้ก็ให้กันกิน มันบ่แม่นแนวแพงเด้พี่น้องนะคะ คันแม่นซ้อเขียวมีที่มีทางปลูกไว้ก็สิให้มาขออยู่นั่นล่ะพี่น้อง คันบ่เกรงใจนะว่า ยังว่าอีกอยู่ <laughs> นะคะ ขอดูหลายบางทีเขาเจ้าก็รำคาญเนาะ เฮาก็ต้องมีความเกรงใจนะคะ ศีลมาปาไป เทื่อนี้บ่มีขอแหน่เด้อ อันเทื่อหน้ามีสิซื้อมาดอก มาซื้อเอาดอกจั่งซี้ คันแม่นบ่ซื้อก็มีแนวมาแลกเปลี่ยนกันค่ะพี่น้อง ศีลมาปาไป น้ำใจไมตรีมีด้วยกันทุกวี่ทุกวัน จะมีความสุขเองนะคะ ไม่ต้องคิดเรื่องอะไรให้มันยุ่งยากและมากมายนะคะ เดี๋ยวไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของคุณลุงส่งนะคะ แล้วก็ตามด้วย DNA งวดวันที่ 29 ตามปัจจุบันของวันที่ 31 กรกฎาคม 67 กันได้เลยค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ กลับมาตาม DNA ของหวยลาวลุงส่งวันที่ 29 กรกฎาคมค่ะ พี่น้องคะ แตกวิ่ง 9 วิ่ง 0 วิ่ง 5 นะคะ พี่น้อง แตกวิ่ง 9 ตัวหน้านะคะ แตกวิ่ง 0 ล่างนะคะ แตกวิ่ง 5 เลขบนนะคะ พี่น้อง จับคู่แตกได้ 90 ค่ะ พี่น้อง งวดนี้อาจารย์ก็ถือว่าบ่หลุยค่ะ เข้าอยู่เนาะ แต่ว่าไปส่วนมากคนก็หวังอยากได้ตัวบนเนาะ แล้วก็เลขล่าง เลขล่างแบบทั่วไปเนาะ ไม่ใช่ 6 ตัวหน้านะคะ พี่น้อง เอาพิจารณางวดต่อไปค่ะ เซียนยโสไปทางใดบุเดี๋ยวนี้พี่น้อง เงียบกริบเลย บ่ส่งฮอดตัวเลขบัดนี้ บ่ส่งประกวดเลย เลขเพิ่นบ่เข้าหลาย พี่น้อง ให้อาจารย์รอสักพักหนึ่งเนาะ นั่งทางในจักวางก่อน ฮือว่าช่วงเข้าพรรษาเลขบ่เข้าบ่ ฮือว่าจั่งใด ปกติเข้าพรรษาเลขจะเข้าดีเด้พี่น้อง ค่ะ ตามตัวเลขแนวทางของงวดต่อไปของหวยลาวพัฒนาของคุณลุงส่งนะคะ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 67 ค่ะ วิ่ง 9 กับ 4 บนล่างนะคะ เลขติดก็มี เลขหลักมี 0 มี 1 มี 3 นะคะ ส่วนจับคู่ 2 ตัวให้นะคะ 90 19 93 40 41 43 นะคะ จับคู่ 3 ตัวให้ 490 419 941 นะคะ ส่วนจับคู่ 4 ตัวให้ 9490 5419 5941 ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอ ขอให้โชคดีปังๆ กันสุผู้สุคนเนาะ ร่ำรวยเงินทองค่ะพี่น้อง เงินไหลกองทองไหลมาสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ ความจนอย่ามี หวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งอย่างค่ะพี่น้อง ทวนตัวเลขแนวทางให้อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่จดให้ทันเด้อค่ะ แคปหน้าจอไม่ทันดันกลับมาใหม่นะคะ พี่น้องแคปเอาเร็วดี หวยลาวลุงส่งนะคะ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 67 นะคะ วิ่ง 9 วิ่ง 4 บนล่างนะคะ เลขหลักมี 0 มี 1 มี 3 จับคู่ 2 ตัวให้ 90 19 93 40 41 43 นะคะ จับคู่ 3 ตัวให้ 490 419 941 นะคะ ส่วนจับคู่ 4 ตัวให้ 9490 นะคะ 5419 นะคะ 5941 ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อย ซ้อเขียวอำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ